และสุดท้ายคุณก็บินไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพื่อไปใช้เงินของคุณอย่างสุลต่าน
すげえ。
อืม Ledger Nano เนี่ยมันคือ hardware wallet อันหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่รู้ seed phrase เนี่ยก็ไม่สามารถโอนคริปโตออกไปได้ หลักการทำงานของมันนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เก็บ private key แบบออฟไลน์ ซึ่งจะไม่สามารถโดนแฮ็กจากออนไลน์ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น malware เป็น phishing หรือว่าการเจาะระบบเทรด เวลาที่คุณสร้างกระเป๋าขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ยตัว Ledger มันจะสร้าง seed phrase สุ่มคำขึ้นมานะครับตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ คำ แล้วเวลาคุณจะโอนคริปโตทำยังไง คุณต้องไปสั่งทำธุรกรรมบน Ledger Live นะครับ ตัวเครื่องก็จะอ่านธุรกรรม แล้วตัว Ledger เนี่ยจะเซ็นธุรกรรมด้วย private key ที่อยู่ในเครื่อง ลายเซ็นถูกส่งไปยังบล็อกเชน ธุรกรรมนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น ข้อห้ามสำคัญเลยที่เขาพูดกันก็คือ seed phrase เนี่ยควรจดใส่กระดาษ ห้ามถ่ายรูป ห้ามบันทึกลงคอมพิวเตอร์ ห้ามบันทึกลงมือถือเด็ดขาด และที่สำคัญคือห้ามให้ใครรู้เลย เพราะว่าถ้าใครได้ไปเนี่ยเท่ากับว่าได้เงินของคุณไปทั้งหมดเลยนะ แล้วถ้า Ledger อันเก่าของคุณทำหายหรือว่าถูกยึดคุณจะเอาเงินออกมายังไง ก็ไม่ยากนะครับ คุณแค่ไปซื้อ Ledger อันใหม่มา แล้วก็เลือก Restore from Recovery Phrase <laughs> และสุดท้ายคุณก็บินไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพื่อไปใช้เงินของคุณอย่างสุลต่าน อืม